วันเลย
เป็นไงมั่งคะคนป่วย มาทำงานเป็นเป็นปกติดี
ปกติดี
เจ็บแผลไหม
ไม่ ไม่เจ็บ
แผลอักเสบไหม
ไม่ ตึงนิดเดียว
อ่า
มันก็ทำไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ พาพามาพามา พามาชมผู้ป่วย มะเร็งเต้านม ระยะสามเข้าสี่ เป็นไงฮะทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว
เออ ตระกูลเซซามิน เซมงคลมงคลน้ำมันงา อ่าฮัตซัน งาดำ อ่าเพนตะ อ่าเป็นไง เช้าสี่เม็ดเย็นสี่เม็ด กลับมาทำงานป๋อเลยผ่านมได้แค่เดือนกว่าๆเอง
เดี๋ยวถ่ายตั้ง
เออ <laughs> แผลไม่ไม่เจ็บแผลใช่ไหม
ไม่
แผลหายดีแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ
ตึงนิดเดียว
ตึงนิดเดียว โอเค
มันก็ไม่ได้มาก
สุดยอดมากเลย
แต่มันยกแขนไม่ขึ้นแค่นั้นเอง
เออ มันก็มันยกไม่ได้เพราะว่ามันยังเต็มตึงแผล
เออมันมันตึงตรงเนี้ยเออ
มันยังตึงแผลอยู่ ไม่แดง
เอื้อมสุดอย่างเงี้ยไม่ได้เออ
มันไม่แดงไม่อักเสบก็โอเคแล้ว งั้นก็ไปตัดอีกข้างหนึ่งไปจะได้เท่ากัน
แบนเป็นลาบเป็นผู้ชายไปเลยเนาะ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ ผู้ป่วยมะเร็ง
เออ
อาการดีมากๆเลยนะคะ ให้ทุกคนมั่นใจนะ สมุนไพรจีนหยงเหิงกับตระกูลเซซามินของ เจ ซี โอเคนะคะ